สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับโมจินะคะ จากทีมสินค้านำเข้าจากต่างประเทศในแอป Youpik ค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการกูรู Youpik ซีซั่นสองรู้ชัวร์ก่อนแชร์ วันนี้รู้ชัวร์ก่อนแชร์พลาดไม่ได้โดยเฉพาะ Youpikker Surprise Wednesday วันพุธสุดเซอร์ไพรส์แค่ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าแคมเปญนี้เนี่ยจะได้เจอกันในทุกวันพุธ แคมเปญนี้เนี่ยก็จะรวมโปรโมชั่นดีๆ ดีลดีๆ ไว้ในวันนี้ในแคมเปญนี้เลยค่ะ เช่น Super Flash Sale หรือ Flash Sale แรงๆ ราคาเริ่มต้นที่ สาม บาท หรือจะเป็นแคมเปญ Super Wow Deal สินค้ายอดฮิตขายดี ดีลเด็ดพร้อมส่ง ราคาถูกลงกว่าเดิม ค่าคอมก็เยอะขึ้นบอกเลยต้องแชร์ ต่อมานะคะ Branded Youpik Choice การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่งตรงจากแบรนด์ค่ะ โดยที่ราคาจะเริ่มต้นที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คอมมิชชั่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปค่ะ และพิเศษสำหรับ Youpikker นะคะ คุณจะได้พบกับความพิเศษ ไม่ว่าจะเป็น Pot of Gold นะคะ กิจกรรมที่จะให้ Youpikker แชร์หรือช็อปตามเงื่อนไขที่กำหนด ก็จะได้สิทธิ์ในเงินรางวัลไปเลยอะหรืออะหรือจะรับเป็นเงินโบนัสเพิ่ม สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทและอื่นๆค่ะ เมื่อคุณทำได้ยอดตามที่กำหนด เช่นแชร์จนได้ยอด เอ็กซ์ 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 บาทค่ะ และนี่แหละค่ะ Surprise Wednesday วันพุธสุดเซอร์ไพรส์ที่ Youpikker ห้ามพลาดเลยเด็ดขาด แล้วเจอกันใหม่นะคะในกูรู Youpik ซีซั่นสอง รู้ชัวร์ก่อนแชร์ บ๊ายบาย
Youpik เป็นโซเชียลคอมเมิร์ซอันดับแอปสุดฮิต Youpik โหลดเลย โหลดได้ทั้ง Android และ iOS สแกน คิว อาร์ Code เพื่อศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม และสอบถามรหัสคำเชิญจากผู้ที่ส่งลิ้งก์ให้ท่าน กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ